โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy โอเคนะครับ มึงไม่ต้องเสือกเลยนะ แค่เริ่มรายการมาเองก็เริ่มเสือกแล้วนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ในคลิปที่แล้วเราเล่นไป night 4มั้งนะ มันถึงขึ้น night 5ตรงนี้อ่ะ ผมเล่นผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
เล่นแค่นี้จำไม่ได้หรือไง
นะเล่นกันเถอะนะ วันนี้เรามาอยู่ใน 5 นะ ถ้าให้เทียบก็น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วป่ะ มาพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปดูกันเลย ก่อนจะดูคลิปนี้กันนะครับ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์เรื่อง channel ใหม่ของผมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมได้เปิดช่องอีกช่องนึงแล้วนะครับ นั่นก็คือ JustPetch ช่องนี้นะครับจะเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันของผมนะครับที่เกี่ยวกับหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับในชีวิตหรือว่าที่ผ่านมาของผมนะครับก็จะไม่มีการ cast เกมลงช่องนี้ หรือว่าลงอะไรที่มันเกี่ยวกับเกมนะครับก็ขอเวลา 5 วินะครับกดที่ลิงก์ channel ใหม่ของผมนี้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็ไปกดติดตามให้หน่อยเนาะก็มีแค่นี้แหละเนาะ ไปดูคลิปต่อกัน ชีช night 5ว่ะ คุณผู้ชมครับ night 5นี่คืออันนี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะที่ผมจะลงเกมนี้ในช่องนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีภาค 2 นะ ภาค 2 ภาค 3 เดี๋ยวผมจะลองหามาเล่นดูเนาะแต่ตอนเนี้ยแหละผมแบบต้องผ่าน night 5ก่อนว่ะ Insomnia สรุปคือมึงเป็นตัวอะไรเพนกวินใช่ไหม
ใช่
เสียงมึงนี่มันกวนตีนเหมือนเดิมเลยเนี่ยไอ้ชาย เนี่ยรู้เปล่าบ้านหลังเนี่ยแม่งแบบ โอ้โห เคยมีเรื่องเล่าอุ้ยขอเติมก่อนเลยละกันนะ อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ อย่าเพิ่ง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 อุ้ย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 เสียวตูด เสียวตูด ปัง เสียวตูด งือแม่งอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมครับ ผมจะผ่านไหมวะ ผมกังวลนะ เพราะว่าตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้นด้วยแหละที่แบบมาคืนสุดท้ายได้ไงวะเนี่ย กูไม่เคยเล่นเกมที่แบบว่า มันมีแบบ5คืนอย่างเงี้ย แล้วแบบไปถึงคืนสุดท้ายได้เลยยกเว้น Five Nights at Freddy's นะ เฮ้ยแต่ผมเสียวว่ะ เอาจริง เฮ้ย ตู้เสื้อผ้า ฟึบฟึบฟึบขอเติมก่อนเลยนะจ๊ะ ตีดึกแล้วอุ้ย night 5ว่ะ อุ๊ยเสียวเสียวตูดเสียวตูดเฮ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ เอาว่ะ คุณผู้ชมว่าผมจะตายไหมวะ ผมต้องรอดอยู่แล้ว
ต้องชนะครับ
ผมเนี่ยนะจะแพ้เป็นไปบ่ได้อุ้ยตู้เสื้อผ้าเหรอ เฮ้ยมันมีอยู่กี่ตัววะในเกมเนี่ยกูเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย แบบประตูทุกบานยังปิดอยู่แต่คือแบบมึงเปิดตู้เสื้อผ้าได้ไงอะไอ้ชายมึงหลอกดาววะเนี่ยเฮ้ยมันเติมได้อีกแล้ววะคุณผู้ชมครับ Insomnia กูไม่รู้ว่ามึงชื่ออะไรแต่กูขอเรียกมึงว่า Insomnia ละกันนะ อันนี้นายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอุ้ยกูหลอนไปเองไอ้เวรเลยไอ้ Insomnia กูมึงทำกูหลอน มึงไม่ต้องมาขำเยาะเย้ยกูเลย ฟึบฟึบฟึบเติม ตี 2แล้วก็ต้องเติมสักหน่อย อุ้ยแบตเต็มเลยว่ะกูชอบตรงนี้แหละเติมทีนึงแม่งแบตเต็มเลย แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าแบตเราน้อยต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเราก็จะแบบเติมได้ไม่เต็มเหมือนกันนะ แล้วทำไมนายไม่ออกมาสักทีว่า Insomnia
วู้
กูถามดีๆมึงตอบเป็นภาษาคนหน่อยได้ไหมไอเวรได้หรือว่ามึงเป็นเพนกวินวะไอชายฟึบฟึบฟึบเติมเฮ้ยเปิดไฟฉายค้างว่ะเฮ้ยวันหลังผมเปิดไฟฉายค้างแล้วเติมแม่งดีกว่า เฮ้ยกูเห็นนะมึงนะเฮ้ยทำไมผมแบบส่องไฟฉายใส่ Insomnia แล้วแม่งแบบ อะไรวะไฟไอพลังงานแม่งลดไป2 ขีดเลยป่ะเมื่อกี้ วู้ มึงเลิกทำหน้ากวนส้นตีนนี้ได้แล้วกูขอเลยจริงๆ Insomnia ฉันขอผ่านเฮ้ย เฮ้ย พ่อมึงอะ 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 คุณผู้ชมตี 3แล้วผมเล่นมาถึงตรงนี้กันดิเมื่อกี้ผมถึงตีอะไรวะที่กูตายกูก็ลืมเหมือนกันแต่ตอนนี้กูตี 3แล้วคุณผู้ชม อีกนิดเดียวก็น่าจะตี 4อีกนิดเดียวก็น่าจะตี 5แล้วก็6 โมงแล้วสินะ แล้วสุดท้ายผมก็จะได้ bye bye จากเกมนี้สักทีโอ้โห คุณผู้ชมครับเราก็มาไกลเหมือนกันนะครับเราทำเกมนี้แบบมาหลาย EP เลยเป็นครั้งแรกที่ช่องเราแบบทำเกมเกมหนึ่งมาเป็น EP แล้วก็แบบจะทำแบบจบได้นะโอ้โหกูนี่ก็แบบ เล่นเกมตามใจเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเติมเลยกูเปิดไฟเติมอย่างนี้แหละปลอดภัยสุดแล้วเชื่อกู อุ้ยโคตรเสียวเลยเวนเอ้ย ชิบอุ้ยทำไมมันเหลือ2วะ กูใช้เยอะขนาดนั้นเลยเอ้ยตี 4แล้ววะ เฮ้ยมันเหลือแค่นี้เองได้ไงวะกูต้องประหยัดแล้ว เราต้องรู้จักการปรับตัวนะครับ ปรับตัวแล้วเราก็จะรอดนะ โอ้โหชิบหายแล้วแบตทำไมกูเหลือแค่นี้วะกูอึ้งเลยนะเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเติมได้แล้ววะแป๊บหนึ่ง 2 3เติมแป๊บนึง คือกูต้องเอาแบบตัวรอดไว้ก่อนเนาะ3ตรงนี้ก็ประหยัดอีกรอบนึงนะคุณผู้ชมผมรู้สึกไม่สบายใจเลย Insomnia นายอย่าเพิ่งทำฉันนะ
ไม่รู้สินะ
มึงกวนตีนกูแล้วกูขอเหอะนะกูจะได้จบกับมึงสักทีเฮ้ยลืมไปมึงมีภาค2ต่อ
ว้าว
โอเคโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าคนดูอยากให้เล่นเดี๋ยวก็ขอกันเองแหละนะถ้าคนดูไม่ได้ขอให้เล่นเดี๋ยวกูก็ไม่เล่นแค่นั้นแหละมึงก็ไม่ได้แดกกูขอเติมเลย มาแบตกู100เต็มฟึบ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 อย่าโอ้โหเสียวดากชิบหายเลยเล่นเกมเนี่ยกูไม่ต้องมาเล่นกับอุ้ยตี 5แล้ว เสร็จกู มึงเสร็จกู Insomnia มึงไม่ต้องมาร้องไห้มึงหลอกกูไปเมื่อกี้นี้ไอเวนแล้วก็แบบมาทำแบบตีหน้าเศร้าตีหักพ้องเหรอ แต่รู้ไหมว่านายกับประยุทธ์เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลยประยุทธ์จันทร์อังคารนะ
คล้ายกันก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ย เอาวะเฮ้ย night 6พ่อมึงเหอะ เอาไงดีทุกคน เอางี้คุณผู้ชมมาเม้นกันเลยดีกว่า เล่นภาค 2 ต่อ หรือว่าเล่น night 6ต่อ เม้นกันนะครับ โอเคไหม ผมจะได้รู้ว่าผมควรจะทำยังไงต่อไป แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมทีแรกผมว่ามันอาจจะจบแล้วก็ได้นะ แต่ก็คือแบบถ้าผมตัดจบตรงนี้ก็ไปเป็นแบบภาค 2 ไปเลยเนาะ เออ กูรู้มึงดีใจ กูรู้มึงดีใจ โอเคเปล่า อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ใครถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะ กดติดตามนะ การเอานิ้วไปกระแทกปุ่มติดตามนี่มันใช้เวลาไม่ถึงเสี้ยววิเองนะครับ คุณผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ